เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะเราก็ยังอยู่ในเกมพิภพอมตะกันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็มีเทคนิคดีๆในการเพิ่มค่าพลังลบมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่าเทคนิคที่ว่านี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเติมเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นเทคนิคของสายฟรีนั่นเองท่านผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ทางตัวเกมเนี่ยเขาได้จัดขึ้นมาเพื่อแจกของรางวัลให้กับเรานั่นเองนะครับนี่มาที่หน้าเพจ Facebook ที่เป็น Official ของเขาเลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาท่านผู้ชมกิจกรรมล่าสุดเลยนะฮะก็คือกิจกรรมไปตามหาน้องเก้ากันนะครับโอ้โหบอกเลยว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยเขาแจก iPhone สิบสาม เลยนะและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีของรางวัลอย่างอื่นอีกนะครับนี่โอ้โหท่านผู้ชมเดี๋ยวขอดูของรางวัลก่อนเลยนะครับมี iPhone สิบสาม หนึ่งเครื่องบัตรเติมเงิน True Money มูลค่าห้าร้อยบาทเนี่ยสิบรางวัลเลยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีแพ็คโค้ดรางวัลสุดพิเศษมูลค่าสองร้อยห้าสิบบาทให้อีกสิบรางวัลด้วยนะครับโดยกติกาง่ายๆนะครับก็เพียงแค่เราเนี่ยกดติดตามเพจพิภพอมตะนะครับก็คือเจ้าเฟซตัวนี้เนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์แปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการกดแชร์โพสต์ได้เลยนะครับรวมไปถึงให้เราเนี่ยทำการคอมเมนต์รูปนะครับที่ใต้โพสต์นี้ด้วยโดยรูปที่ว่าเนี่ยก็คือรูปที่เราถ่ายคู่กับน้องเก้านั่นเองนะครับนี่รูปถ่ายคู่กับพรีเซนเตอร์นะฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะดาวน์โหลดเกมพิภพอมตะมาเล่นด้วยกันกับผมเนี่ยผมก็ได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาล่ะทีนี้ท่านผู้ชมเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับก็คือวิธีการเพิ่มค่าพลังลบนั่นเองนี่ตอนนี้เนี่ยตัวผมค่าพลังลบไปหนึ่งล้านแล้วนะบอกเลยว่าเล่นแค่ไม่นานเท่านั้นนะครับค่าพลังลบเนี่ยก็สามารถพุ่งกระฉูดได้สบายๆแล้วนะฮะทีนี้เรามาดูดีกว่านะครับว่าสิ่งที่เราจะได้จากการที่เราทำค่าพลังลบให้มันเยอะๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับโดยสิ่งแรกที่เราจะได้เลยนะฮะก็คือการลุยหอคอยปีศาจนั่นเองนะผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าชั้นแรกๆเนี่ยอาจจะง่ายนะครับแต่ในส่วนของชั้นสูงๆเนี่ยบอกเลยว่าโคตรยากท่านผู้ชมดูอย่างชั้นห้าสิบอันนี้นะฮะราชาหมีเนี่ยค่าพลังลบของไอ้เจ้า monster ตัวนี้ปาเข้าไปเกือบล้านนะผู้ชม เก้าแสนห้าแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าถึง monster จะโหดเนี่ยแต่ของรางวัลที่เขาจะให้เราเนี่ยก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่อยากลุยหอคอยชั้นสูงๆเพื่อรับของรางวัลดีๆเนี่ยก็ต้องเพิ่มค่าพลังลบให้เยอะๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยเราจะมาลุยเจ้าหอคอยตัวนี้ให้ดูกันด้วยนะทีนี้สิ่งต่อมานะครับที่เราจะได้จากการเพิ่มค่าพลังลบแบบเยอะๆเลยนะครับก็คือการเปิดด่านเลเวลสูงๆนั่นเองนะผู้ชมไม่มาที่แผนที่แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมผมต้องบอกนะครับว่าด่านแรกๆเนี่ยมันค่อนข้างง่ายในการเปิดแผนที่นะครับก็คือให้เราตีแค่บอสเฝ้าประตูเราก็สามารถเข้าแผนที่ได้แล้วล่ะแต่ยิ่งด่านสูงเท่าไหร่เนี่ยท่านผู้ชมมันไม่ใช่ว่าแค่ตีบอสแล้วสามารถเข้าแผนที่ได้เท่านั้นนะครับแต่มันยังมีเรื่องของ quest ด้วยนี่โหเขาก็จะมี quest ให้เราทำด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลังจากทำ quest เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาลุยกับบอสเฝ้าประตูอยู่ดีนั่นแหละท่านผู้ชมแต่บอกเลยนะครับว่ายิ่งด่านสูงเท่าไหร่เนี่ยวัตถุดิบที่เราจะฟาร์มได้จากในด่านนั้นมันก็ยิ่งมีคุณภาพที่ดีตามไปด้วยนะครับรวมไปถึงนะฮะบอสของ map สูงๆเนี่ยบอกเลยว่า drop แต่ของดีๆทั้งนั้นนะครับนี่โหเดี๋ยวนะ map map เพียบเลยโอ้โหมีชั้นสวรรค์ที่ด้านบนด้วยท่านผู้ชม บอกเลยว่างานนี้เล่นกันยาวๆเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามตามมานะครับบอกเฮ้ยพี่เดี๋ยวนะแล้วถ้าเราไม่สามารถเคลียร์ด่านสูงๆได้เนี่ยแล้วเราจะเอาวัตถุดิบที่ไหนมาอัพตัวละครให้มันเก่งล่ะพี่คือผมต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าเทคนิคในการเพิ่มค่าพลังลบเนี่ยมันก็คือเรื่องของการอัปเกรดตัวละครในส่วนต่างๆนั่นแหละแต่เราเนี่ยก็ต้องมีเทคนิคด้วยนะครับว่าวัตถุดิบที่มีค่อนข้างจำกัดเนี่ยเราจะเอามาใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับโดยสิ่งแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้ไว้ก่อนเลยเนี่ยก็คืออุปกรณ์สวมใส่นั่นเองนะครับเพราะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าอัพอุปกรณ์เลเวลต่ำๆนะก็คือยังได้พวกของขาวมาหรือว่าของเขียวเลเวลน้อยๆเนี่ยก็ไม่กล้าอัปเกรดไม่กล้าตีบวกกันนะครับเพราะกลัวว่าอัปเกรดไปแล้วพอได้ของชิ้นใหม่มาเนี่ยก็ต้องมานั่งเริ่มอัพกันใหม่ท่านผู้ชมซึ่งผมบอกเลยนะฮะว่าเกมนี้เนี่ยเราสามารถโยกการตีบวกไปที่อุปกรณ์ชิ้นใหม่ได้ด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมสามารถอัปเกรดได้เต็มที่เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งเสียดายมันเพราะสุดท้ายมันก็สามารถโยกการตีบวกได้อยู่ดีนะครับทีนี้เนี่ยอันต่อมาที่เราต้องใช้เทคนิคในการอัปเกรดพอสมควรเลยนะครับก็คือเรื่องของการฝึกจิตนั่นเองท่านผู้ชมนี่เจ้าตัวนี้เลยนะฮะซึ่งผมบอกเลยนะว่าตัวนี้เนี่ยคือคีย์หลักในการเพิ่มพลังลบให้กับตัวละครของเราเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะผิดพลาดกันไปในช่วงแรกๆนะครับก็คือมันสามารถกดใช้ยาได้แบบนี้ใช่ไหมแล้วในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถใช้ได้แค่สิบแปดครั้งเท่านั้นนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะยังไม่รู้นะฮะว่าสิบแปดครั้งเนี่ยมันต่อขั้นเท่านั้นนะครับเพราะในช่วงวันแรกที่เราโหลดเกมมาเล่นเนี่ยเราอาจจะเลื่อนได้ถึง สองสาม ขั้นเลยทีเดียวนะฮะและในการเลื่อนแต่ละขั้นเนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะรีการใช้งานตรงนี้เนี่ยให้เราเหลือศูนย์ใหม่เลยนะครับโดยเทคนิคที่ผมจะเอามาแนะนำเนี่ยก็คือในช่วงขั้น จี หนึ่ง และ จี สอง เนี่ยเราสามารถใช้ยาสีฟ้าตัวนี้ในการอัปเกรดได้เลยนะแต่ว่ายาสีเขียวหรือว่าสีขาวเนี่ยผมไม่แนะนำให้ไปยุ่งกับมันเลยนะครับอันนี้มันจะสิ้นเปลืองก็คือให้ใช้ตั้งแต่ยาสีฟ้าขึ้นไปนั่นแหละโดยยาเนี่ยมันจะแบ่งเป็นระดับอย่างนี้นะครับก็คือมีสีขาวนะฮะแล้วก็มีสีเขียวดีขึ้นมาหน่อยดีขึ้นมาอีกนิดเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นสีม่วงๆชมพูชมพูแบบนี้เลยท่านผู้ชมและดีสุดเนี่ยก็จะเป็นขวดสีทองทองเลยนะฮะซึ่งอันนั้นบอกเลยว่าคราฟโคตรยากและที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมเจ้ายาพวกนี้นะฮะมันก็จะมีระดับของมันด้วยนะอ่ะนี่เดี๋ยวผมมีของให้ดูพอดีเลยนะครับก็คือต่อให้ยาสีเหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละเกรดกันเนี่ยมันก็ให้แต้มไม่เท่ากันนะครับนี่อย่างเช่นเอ่อยาขวดสีฟ้าที่เป็น อาร์ หนึ่ง นะครับเราจะได้แต้มเนี่ยแค่สี่ร้อยห้าแต้มเองนะผู้ชมแต่พอเป็นขวดสีฟ้าที่อยู่ อาร์ สอง เนี่ยโอ้โหได้ สองพัน กว่าแต้มเลยนะครับบอกเลยว่าต่างกันเยอะมากแล้วก็กดออกมานะครับมาที่เจ้าหน้าคราฟยาตัวนี้เลยนะครับนี่โดยหน้าคราฟยาเนี่ยเขาก็จะมีแบ่งด้วยนะครับนี่อันนี้ อาร์ สอง นะครับอันนี้ อาร์ หนึ่ง เห็นไหมเขามีแบ่งระดับด้วยท่านผู้ชมซึ่งการเพิ่มระดับเนี่ยมันก็อยู่ที่การอัปเกรดของเรานะครับอย่างเช่นอ่าอันนี้นะครับของผมอัพขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีบอกด้วยนะว่าในการคราฟยาของเราเนี่ยมันมีโอกาสสุ่มติดระดับไหนบ้างนะครับก็มีระดับสีขาวสีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีทองเลยนะครับยิ่งถ้าเราใช้วัตถุดิบที่มันดีขึ้นเนี่ยเห็นไหมวัตถุดิบก็มีหลายสีเหมือนกันนะครับและเขาก็ยังมีบอกด้วยนะครับว่าเจ้าแก่นที่เอาไว้ผลิตตัวนี้มันเป็นของระดับไหนนะครับอย่างอันนี้เป็นของ อาร์ สอง นะผู้ชมแต่ถ้าเรามาผลิตอีกส่วนหนึ่งนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับมาที่ อาร์ หนึ่ง ปึ๋งแล้วก็ผลิตยาตัวเดียวกันเลยนะครับแต่เป็นของ อาร์ หนึ่ง นะเจ้าวัตถุดิบพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นเกรดของ อาร์ หนึ่ง อีกทีนึงนะครับมันแยกกันนะท่านผู้ชม อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ นะครับซึ่งเจ้าพวกนี้เนี่ยมันจะ drop จากแผนที่ท่านผู้ชมอาจจะผมพาไปดูหน่อยจะได้ไม่งงกันนะครับกดปึ๋งเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดดูได้เลยนะครับแต่ว่ายังไม่ต้องเข้าแผนที่ไปนะกดเช็คก่อนนะครับว่าอันเนี้ยเขา drop วัตถุดิบ R อะไรนะครับอย่างอันนี้ อาร์ หนึ่ง แล้วทีนี้นะครับถ้า map มันสูงๆขึ้นไปอีกหน่อยเนี่ยมันก็จะ drop เป็นโอ้โหอันนี้ อาร์ สาม เลยท่านผู้ชมโดยที่เราเนี่ยสามารถกดเช็คได้โดยไม่ต้องเปิด map เลยนะครับนี่กดเช็คก่อนเลยว่าโอ้โหอันนี้ อาร์ สี่ เลยนะฮะเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะคำนวณได้แล้วนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ระดับไหนเราควรจะไปฟาร์ม map ไหนก่อนเพื่อเอาวัตถุดิบมา craft ยานะครับอย่างของผมเนี่ยสามารถไปฟาร์ม map นี้ได้แล้วนะฮะโอ้โห drop อาร์ สาม เลยท่านผู้ชมแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวละครของผมยังอยู่ที่ อาร์ สอง อยู่เลยนะฮะในส่วนการ craft ยานะยังไม่ได้เปิดในส่วน อาร์ สาม เลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะไปฟาร์ม map ที่มันเป็นของ อาร์ สอง ก่อนนั่นเองอ่ะทีนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเลื่อนขั้นตัวละครกันสักหน่อยดีกว่านะครับนี่ครบพอดีเลยจัดไปครับผมโดยการเลื่อนขั้นเนี่ยยิ่งระดับสูงเท่าไหร่นะครับอัตราความสำเร็จมันก็จะน้อยลงไปด้วยแต่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่านผู้ชมคือผมไม่อยากไปลุ้นมันแล้วโอกาสมัน ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ยาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่าโดยการใช้ยาหลอมตัวนี้เนี่ยหรือว่ายาเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราสามารถที่จะ craft เองก็ได้หรือว่าไปซื้อในตลาดก็ได้นะครับซึ่งในส่วนการ craft เนี่ยท่านผู้ชมผมยังไม่ได้มีใบเปิด craft อะไรเลยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปซื้อเลยกันแล้วกันนี่จัดไปครับผมตอนนี้เนี่ยโอ้โหยาขวดละสองร้อยแปดสิบ cash ท่านผู้ชมก็จัดเลยดีครับนี่เสร็จแล้วก็มากดใส่ยากันอีกรอบนึงนะฮะโอ้โหตอนนี้เนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกนะครับใส่ยาบวกอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าลุยเลยดีกว่าครับผมนี่จัดไปลูกพ่อก็มาดีครับโอ้โหสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ลุยกันต่อโอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยมันถึงขั้นที่ผมจะต้องลุยเอ่อเขาเรียกว่าเป็นการลงทัณฑ์จากสายฟ้าเลยนะครับก็คือตัวละครผมเนี่ยต้องรับ damage จากสายฟ้าผ่าเนี่ยหลายครั้งเลยนะฮะไม่รู้ว่าตัวละครของผมเนี่ยจะทนรับ damage ไหวหรือเปล่านะครับแต่เอาเป็นว่าลุยกันก่อนเลยดีกว่าท่านผู้ชมนี่จัดไปครับผมโอ้โหกูดอกที่หนึ่งดอกที่สองก็มาดิครับโอ้โหเดี๋ยว damage มึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยจาก แปดพัน นะครับเป็น หนึ่งหมื่น หมื่นสอง หมื่นเจ็ด โอ้โหพระเจ้าช่วย สองหมื่นห้าพัน คู่จะอยู่จะจบไหมเนี่ยจัดไปดอกที่เจ็ด สี่หมื่นสามพัน แล้วนะฮะแล้วก็ดอกที่แปดครับผมดอกที่เก้าปรับเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหดอกสุดท้ายเรียบร้อยท่านผู้ชมโอ้โหปรากฏว่ารอดแบบเฉียดฉิวโอ้ยกูรอดมาได้ยังไงวะเนี่ยและตอนนี้เนี่ยตัวละครผมก็อยู่ในขั้นกายทิพย์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่กลับมา จี หนึ่ง ใหม่แต่ว่าเป็น จี หนึ่ง ของขั้นกายทิพย์นะก็คือเป็นระดับที่สูงขึ้นมาอีกนะครับทีนี้รู้สึกว่าจะได้อะไรด้านบนด้วยนะครับนี่กดรับไปซะเล ยโอ้โหได้ของมาอัปเกรดอีกแล้วนะฮะไปทีนี้เราไปลุยตรงส่วนอื่นต่อดีกว่านะครับตรงนี้รู้สึกว่าผมจะสามารถกดใช้ยาได้อีกนะแล้วทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมพอเราเลื่อนขั้นระดับขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับในส่วนการคราฟยาเนี่ยมันก็จะเลื่อนระดับให้เราด้วยนี่กดดูซิซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเปิด อาร์ สาม เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหสบายเลยท่านผู้ชมตอนนี้ผมไปฟาร์ม map อาร์ สาม ได้แล้วด้วยแล้วก็ในส่วนของการเปิดสมุด craft นะครับก็ต้องไปซื้อเหมือนเดิมนั่นแหละนี่กดไปดูนะครับตอนนี้ซื้อได้เปล่าโอ้ซื้อไม่ได้ท่านผู้ชมแต้มไม่พอนะครับเดี๋ยวต้องไปฟาร์มแต้มเพิ่มซะหน่อยเอาล่ะท่านผู้ชมเทคนิคนะครับในส่วนการอัพเรื่องการฝึกจิตเนี่ยก็จะประมาณนี้เนี่ยแหละและอีกอันหนึ่งที่ลืมดูไปเลยนะฮะก็คือพอเราเลื่อนขั้นขึ้นมาแล้วเนี่ยเมนูใหม่ๆมันก็จะเปิดขึ้นมาด้วยนะครับนี่อันนี้อัปเกรดเพิ่มได้แล้วท่านผู้ชมก็ลุยไปเลยสิครับตอนนี้เนี่ยตันอยู่ที่เลเวลยี่สิบห้านะครับก็คือถ้าอยากอัพเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องไปเลื่อนขั้นจิตของเรานะครับให้มันสูงขึ้นไปอีกและอีกอันหนึ่งที่อัปเกรดเพิ่มเข้ามานะครับก็คือระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเองท่านผู้ชมนี่สัตว์พูดนะครับก็เปิดระบบเรียบร้อยครับผมทีนี้มาที่อันต่อมานะครับก็คือเรื่องของการอัปเกรดตัวละครนั่นแหละท่านผู้ชมซึ่งพอเรากดเข้ามาที่หน้านี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีเอ่อเมนูนะครับฝั่งซ้ายมือสามอันนะฮะมีกระบวนท่านี่โอ้โหอันนี้เพื่อนๆหลายคนน่าจะไม่ได้เข้ามาอัพกันนะครับซึ่งบอกเลยว่ามันเพิ่มค่าพลังลบให้เราเยอะมากและที่สำคัญเนี่ยมันจะปลดล็อกตามค่าจิตของเรานะครับยิ่งเราเลื่อนขั้นระดับตัวละครสูงเท่าไหร่เนี่ยหนังสืออัปเกรดเล่มใหม่ๆเนี่ยมันก็จะปลดล็อกให้กับเรานะครับนี่เห็นไหมตั้งแต่ระดับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งปลด อาร์ สาม ไปนะครับมันก็จะมีหนังสือมาให้เราเลือกอัพเนี่ยสองเล่มนะครับโดยแต่ละเล่มเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดบอกนะครับว่าใครเนี่ยชอบสายไหนนะครับก็สามารถเลือกอัพได้เลยนี่เอ้ยอันนี้บวก critical บอกเลยว่าอย่างแจ่มผมเอาอันนี้นี่แหละนี่กดอัพไปเลยครับผมก็ให้เราเนี่ยทำการกดอัพไปให้หมดเลยนะครับนี่โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมากท่านผู้ชมนี่อันนี้ได้ cri มาหนึ่งร้อยเลยนะครับโดยเราเนี่ยสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับนี่ระดับแรกเปิดมาเนี่ยได้ cri หนึ่งร้อยนะครับถ้าอัปเกรดเพิ่มไปเนี่ยมันก็จะได้ค่า stat อย่างอื่นเพิ่มมาด้วยก็ให้เรากดอัปเกรดไปได้เลยครับผมแล้วก็จัดไปครับรัวๆเลยนี่โอ้โหบอกเลยว่าได้ stat โคตรเยอะนะฮะโดดขึ้นมา สี่หมื่น กว่าและยังอัพได้ต่อท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหลุยกันไปยาวๆโบะเข้าไปบวกขึ้นมาอีก สองหมื่นสี่พัน นะฮะและยังไม่หมดนะครับนี่โอ้โห บอกเลยงานนี้มีมันนี่โอ้โห ห้าหมื่นเจ็ดพัน ท่านผู้ชมขั้นสามนี่ซัดไปเกือบแสนเลยนะครับทีนี้กลับมาที่อีกเล่มกันบ้างนะครับนี่เราเปิดไปสองเล่มเลยเล่มนี้เนี่ยก็สามารถอัปเกรดได้เหมือนกันนะครับนี่ก็รัวๆเหมือนกันครับผมโอ้โหท่านผู้ชมตอนต้นคลิปเนี่ยผมมีพลังลบอยู่แค่ล้านเดียวนะครับก็ว่าเยอะแล้วนะแต่ตอนนี้เนี่ยอย่าดูก่อนไม่รู้ขึ้นไปเท่าไหร่แล้วโอ้โหล้านแปดท่านผู้ชมและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของวัตถุโบราณนะครับซึ่งอันนี้บอกเลยว่าจำเป็นมากท่านผู้ชมเพราะไอ้เจ้าวัตถุโบราณพวกนี้นะครับก็คือให้เราทำ quest ที่หน้าเมืองหลักเนี่ยแหละคุยกับ เอ็น พี ซี quest ตัวนู้นตัวนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้วัตถุโบราณเหล่านี้มาเรื่อยๆนะครับก็คือค่อยๆได้มาทีละชิ้นสองชิ้นนะครับจนมันก็เยอะประมาณนี้นี่แหละท่านผู้ชมและวัตถุโบราณทุกชิ้นที่เราได้มาเนี่ยมันก็ยังสามารถอัปเกรดได้อีกด้วยนะครับนี่สมมุติว่าอันนี้นะครับก็สามารถอัปเกรดได้จัดไปครับผมบึ๋ง นี่ลุยเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็นอกจากอัปเกรดแล้วเนี่ยมันยังสามารถเพิ่มดาวได้อีกด้วยนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยผมว่าเราไปลุยหอคอยปีศาจกันหน่อยดีกว่าท่านผู้ชมนี่ราชาหมีนะครับค่าพลัง เก้าแสน กว่าเกือบล้านบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยผมก็ตึงๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ยพลังพอๆตัวละครของผมเลยนะครับแต่หลังจากที่ทำคลิปแป๊บเดียวท่านผู้ชมพลังลบของผมเนี่ยซัดไปเกือบสองล้านแล้วนะฮะก็ตอนนี้น่าจะสบายแล้วล่ะลุยกันซะหน่อยครับผมลุยเลยนี่โอ้โหท่านผู้ชมแป๊บเดียวนะฮะบอสเรียบร้อยตายโอ้โหบอกเลยว่าง่ายจัดต่อมาก็ชั้นห้าสิบเอ็ดเลยนะครับบอสของชั้นนี้เนี่ยพลังลบซัดเข้าไปสองล้านเลยท่านผู้ชมไม่รู้จะไหวหรือเปล่าอันนี้มากกว่าตัวละครผมนะก็ลองมาดิครับนี่โอ้โหสองล้านก็สู้ได้สบายเลยครับผมชนะไปแล้วอีกหนึ่งนะฮะโอ้โหสบายมากท่านผู้ชมแล้วก็อันต่อมาสองล้านหนึ่งนะครับก็จัดกันต่อเลยครับผมลุยไปลุยไปนี่โอ้โหท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าตัวของเรานี่มันจะโหดได้ขนาดนี้เลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าคร่าวๆนะครับประมาณนี้แหละอย่าเราไปเปิดด่านกันดีกว่าท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวพาไปดูวิธีการเปิดด่านสูงๆกันซะหน่อยนะครับก็ให้เราเลื่อนมาที่ภพนะครับมาที่แผนที่แล้วก็ด่านที่ผมเปิดสูงสุดเนี่ยโอ้โหอยู่ด่านเก้าเลยนะครับก็ลองดูฮะนี่ให้เราตีบอสเลยนะครับนี่มาแล้วท่านผู้ชมบอสเฝ้าประตูของด่านนะครับโอ้โหชนะง่ายจัดท่านผู้ชมคือก่อนหน้านี้ผมมาลงแล้วไม่ผ่านนะครับแต่หลังจากที่อัปเกรดตัวละครเพิ่มไปเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหชนะง่ายมากและเราก็ยังไม่เข้าไปด่านนี้นะแต่เดี๋ยวเราจะลองเปิดด่านสิบกันต่อเลยนะครับโดยด่านสิบเนี่ยเขาจะมี quest ให้เราทำนะครับเราต้องเคลียร์ quest พวกนี้ก่อนนะครับเพื่อทำให้หลอดด้านบนเนี่ยมันเต็มท่านผู้ชมเราถึงจะเข้าไปสู้กับบอสเฝ้าประตูแล้วก็เข้าไปในด่านได้นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะอยู่ที่พลังลบของตัวละครเราเนี่ยแหละว่าเราเนี่ยพลังลบสูงสักขนาดไหนนะครับสามารถที่จะปลดล็อกด่านใหม่ๆได้หรือเปล่าแต่ถ้าเราปลดล็อกไม่ได้นะฮะสมมุติว่าผมไม่ผ่านด่านนี้นะก็ให้เราเนี่ยเลือกด่านที่เราสามารถได้เอ่อตัววัตถุดิบในการ craft ยานะครับอย่างของผมตอนนี้เปิดถึงระดับ อาร์ สาม นะครับนี่ลองดูนรกสิอ่านรกเนี่ย drop ยาที่เป็น อาร์ สาม ด้วยนะครับตัวนี้เอาไป craft ได้เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือเทคนิคในการเพิ่มพลังลบของเกมที่มีชื่อว่าพิภพอมตะนั่นเองนะครับและสุดท้ายนี้นะฮะสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วสนใจอยากจะดาวน์โหลดเกมมาเล่นด้วยกันกับผมเนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดผมก็แปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงลิงก์เพจ Official ของทางตัวเกมเนี่ยก็อยู่ที่ใต้คลิปด้วยเหมือนกันนะฮะและก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม